ตอนนี้เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ เราจะไปเดินไปเอารถ ขับรถแล้วเราจะไปที่น้ำตกกัน ถามพนักงานเขาบอกว่า อ่า น้ำตกอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าต้องขับรถประมาณ ประมาณยี่สิบนาที ถ้าเราเดินเขาก็ใช้เวลานานพอสมควรเราก็เลยจะกลับไปที่คอนโดนะคะ แล้วก็เราก็จะไป เอารถแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ แต่คงไม่เห็นน้ำตกแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ น้ำแข็งค่ะ มันเป็นน้ำแข็งค่ะ ฉะนั้น สงสัยจะไม่ได้เห็นนะ แต่ว่าเราอยากจะไปดูว่า น้ำตกมันอยู่ตรงไหนค่ะ เรามาแล้วเราต้องมาให้ถึงค่ะ เรามาถึงเทลยูไรเราต้องไปให้ถึงน้ำตกทั้งที่ไม่เห็นน้ำตก แต่มันจะเป็นน้ำแข็ง แต่เราก็จะไปกันค่ะ แล้ว อีกอย่าง ขนมปังที่นี่อร่อยมากจะบอกให้นะ อร่อยจริงๆ เขาเรียกว่าเบโค อร่อยมากค่ะ เพราะว่า น้ำ เวลาเขาทำขนมปังเนี่ยน้ำมันขึ้นอยู่กับน้ำ ถ้าน้ำดี
Right down here.
ขนมปังก็จะอร่อย
Huh?
ถ้าน้ำไม่ดีขนมปังไม่อร่อยค่ะ ฉะนั้น เราก็เลยจะถือโอกาสซื้อ เบโคไปด้วย That's a cool house here. Look.
Yeah.
Look at that, Harry. You wanna ride on that today? Just ride on the top and come back. And then ride back.
Let's go let's go do the waterfall first.
Yeah, and then we ride go to the
And then we'll uh
we go to the mountain village village. Just ride, take a ride again, you know, with the sun.
I don't think the sun's gonna be out all day. That's why I want to hurry and go to go to the waterfall.
You think so? Oh, okay. นู่นเห็นไหมกระเช้า เรานั่งกระเช้าสามวันติดกันแล้วนะกันเพื่อนๆ ที่นี่เขาเรียกอ่ากอนโดลากระเช้า ไอตอนแรกเราก็ไม่รู้เขาเรียกว่ากันโดลาอะไรกันโดลากอนโดลาเป็นภาษาอิตาเลียนค่ะ เห็นไหมกระเช้านะตรงนั้นเขาเรียก เขาเรียกกันโดลาเห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ กระเช้า แต่ ภาษาภาษาอังกฤษอังกฤษอังกฤษจริง ๆเขาเรียกเขาเรียกอ่า cable cable car express แต่ถ้าคนอเมริกันก็จะเรียกกันโดลา ฉะนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษอย่าว่ามันเหมือนกันนะคะ บางครั้งภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกภาษาอังกฤษเนี่ย ประเทศอเมริกาก็จะเรียกอีกอย่าง ประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศ เออแคนาดาหรือว่าออสเตรเลียก็จะเรียกกันอีกอย่างนะคะ แต่บ้านเราก็เรียกกระเช้าค่ะ กระเช้าลอยฟ้านะคะ แต่คนอังกฤษทั่วๆไปคนที่เขาภาษาอังกฤษทั่วๆไปเขาก็จะเรียกว่า cable cable car express ตามที่บอกคนที่นี่เขาเรียกกันโดลาโอ้ยบ้านหลังนี้สวยมากเลย สีเทาค่ะดู สวยไหมอุ้ยดู Christmas tree look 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 Christmas tree look ดูเพื่อนๆ ต้นคริสต์มาสค่ะ look
Yeah.
โอ้เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปกับต้น Christmas tree หน่อย ไปอู้ต้นใหญ่มโหฬารมาก ว้าว That's awesome tree ต้นคริสต์มาส เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งดูนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปต้นคริสต์มาสก่อน ต้นใหญ่โตมโหฬารต้นใหญ่มาก <laughs> มาเดินสามีมาเดินกับอีสันนี่เขาจะเดินรอค่ะ เพราะว่าอีสันน่ะถ่ายรูปตลอดเลยนะคะ อยากเก็บภาพสวยๆ เอาไปฝากเพื่อนๆกันค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ โอกาสที่จะมานี่มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายๆนะคะ มันไม่ได้มาบ่อยนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็จะพยายามเก็บ เก็บทุก ทุกสิ่งที่เราเดินผ่าน ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อุ้ยนก อย่ามาขี้ใส่หัวฉันนะ เอ้ยกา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 อุ้ยมองไปตรงนู้นดูสิ อันนี้เป็นร้านขายของอุ้ยกัญชา Daddy Daddy that's a store. That's yeah
What?
the the smoke store.
Uh.
You didn't know that?
No.
Here. Thank you.
Oh, my lung. This is another uh, gondola there. That's the one. This one. No,
What?
no, next one.
That's a chairlift.
That's a chairlift?
That's a fucking scary chairlift too. That goes, look at that, it goes straight up.
I know. And it's very straight. Viking Lodge. This is a lot of apartment here, huh?
These are all condos.
All condominium. ภูเขาที่นี่ภูเขาที่นี่แบบสั่นกิ่งดิ่งเลยค่ะพี่น้อง มันสั่นกิ่งดิ่งเลยน่ากลัวมากเลยอะเบิ่งดิมันสั่นบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูด้วยจ้ะ มันสั่นกิ่งดิ่งอยู่เลยนะดูสิเขาสูงมากเลย แล้วเวลาไปเล่นสกีนี่ โอ้ย พี่น้องแนมลงมา สั่นกิ่งดิ่งค่ะ เดี๋ยว เราจะไปเปลี่ยน จะไปเปลี่ยนกางเกงใหม่ เพราะว่ากางเกงเรามันเป็นฝุ่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่ ถึงแล้วนะคะ ถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอารถ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกกัน เห็นไหมคะ นี่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเดินง่ายเลย Yesterday we were is was like ice. Today is easy walk.
Tomorrow morning, tomorrow morning, this is all gonna be ice
Yeah.
when we leave.
Yeah, it is. คันหัว <laughs> คันหัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้าค่ะเพื่อนๆ
Gotta be careful.
Be careful, be careful. เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะคะ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะไปเปลี่ยนชุด เพราะว่าปูนาไปลอง ไปลองเสื้อผ้า นกขนเสื้อผ้ามันออกเต็มหมดเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่น้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ